ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องคาลุกวันนี้ BYD Seal ศูนย์เจ็ด DM-i ปี สองพันยี่สิบหก กำลังสร้างกระแสอย่างแรงในฐานะหนึ่งในรถซีดานปลั๊กอินไฮบริดที่ล้ำสมัยที่สุด ผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพสุดยอด ดีไซน์คมกริบและเทคโนโลยีล้ำจากซีรีส์ Ocean ของ BYD รถคันนี้ยกระดับเกมซีดานขนาดกลางด้วยระบบไฮบริด ดี เอ็ม Generation ที่ ห้า ระยะทางไฟฟ้าที่ไกลขึ้น และฟีเจอร์อัจฉริยะที่ทำให้การขับทุกวันง่าย สบายและพร้อมอนาคต เริ่มจากภายนอกก่อนครับ Seal ศูนย์เจ็ด DM-i มาด้วย silhouette แบบคูเป้ light fastback ที่สะดุดตาทันทียาวประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ให้ท่าทาง planted พรีเมียมเทียบเท่ารถแพงกว่าหลายเท่าด้านหน้ากระจังปิดสนิทแบบ clean ไฟหน้าเลดบางเฉียบ integrate เข้าไปให้vibe aero สมัยใหม่ด้านข้างลาดหลังคาลงอย่างลื่นไหล มือจับประตูฟลัดล้ออัลลอยสวย มัก สิบเก้า นิ้วในรุ่นสูง เพิ่มความสปอร์ตด้านหลังไฟท้าย dot matrix สร้างลายแสง dramatic โดยเฉพาะตอนกลางคืนภาษา Ocean X ทำให้ดู dynamic จากทุกมุมไม่ aggressive เกินแต่มี presence ชัดเจน เหมาะหันหัวโดยไม่ต้องตะโกน เข้าไปภายในแล้วครับห้องโดยสาร upscale และเน้นคนขับมากนั่ง ห้า คนสบายวัสดุคุณภาพสูง soft touch เต็มพื้นที่รายละเอียดคิดมาดีแดชบอร์ดสะอาดทันสมัยจุดเด่นคือจอทัชสกรีนหมุนได้ขนาดใหญ่ ราว สิบห้า นิ้ว รันระบบ D-Link ของ BYD ตอบสนองไวรองรับ Voice Command เชื่อมต่อแอป Seamless หน้าปัดดิจิทัลคมชัดแสดงข้อมูลไฮบริดสำคัญอย่างสถานะแบต พลังงานไหลและระยะทางเบาะ supportive ดีรุ่นสูงมี Heated Ventilated หุ้มเบาะพรีเมียมพื้นที่แถวหลังขาเหลือเฟือจากฐานล้อยาว เหมาะครอบครัวหรือทางไกลมี panoramic sunroof ในบางรุ่นไฟ ambient และฉนวนกันเสียงดีห้องโดยสารเงียบหรูหราและ tech แน่น มาที่ราคาครับ Seal ศูนย์เจ็ด DM-i ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงคุ้มค่ามาก โดยเฉพาะตลาดจีนเริ่มต้นราว อาร์ เอ็ม บี หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือราว เจ็ดแสน ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท สำหรับรุ่นฐานขึ้นไป อาร์ เอ็ม บี หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อย ราว เก้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท สำหรับรุ่นท็อปคุ้มสุดๆ กับเทคไฮบริดขั้นสูงฟีเจอร์พรีเมียม และสมรรถนะราคาอาจต่างกันตามภูมิภาคหรือ incentive แต่ในตลาดต่างประเทศ ขายเป็น Seal เจ็ด หรือคล้ายๆ ยัง positioning เป็นตัวเลือกฉลาดเทียบกับไฮบริดทั่วไปหรือ อี วี บางคัน สมรรถนะนี่แหละที่ Seal ศูนย์เจ็ด DM-i โดดเด่นจริงใช้ระบบ ห้า มัดเยอรมันปลั๊กอินไฮบริดล่าสุดมี สอง ตัวเลือกหลักรุ่นฐานจับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร เอ็น เอ เจ็ดสิบสี่ กิโลวัตต์ คู่มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ แบตเบลสิบเจ็ดจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง เร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ราว แปด วินาทีรุ่นสูงขึ้นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์ คู่มอเตอร์ สองร้อย กิโลวัตต์ แบตใหญ่ ยี่สิบเก้าจุดสี่หก กิโลวัตต์ชั่วโมง เร่งเหลือ หกจุดเก้า วินาทีระยะทางไฟฟ้าล้วนสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร หรือ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ซี แอล ที ซี ขึ้นกับแบตเหมาะ commute ไม่แตะน้ำมันรวมระยะทางเกิน แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร บางเคลมใกล้ สองพัน กิโลเมตร ในสภาพดีประหยัดน้ำมันราว สามจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในโหมดไฮบริดชาร์จเร็ว ดี ซี จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบ นาทีช่วงล่างขั้นสูงรุ่นสูงมี Disasi Intelligent Damping ขับนุ่มแต่ compose การควบคุม balance มั่นใจขับหน้าแต่ Predictable และประหยัด เทคแน่นมากหลายรุ่นมี DiPilot สามร้อย หรือ God's Eye ADAS พร้อม LiDAR บนหลังคาช่วย Semi Autonomous ขับขี่ Adaptive Cruise Lane Centering และอื่นๆ ความปลอดภัยท็อปถุงลมหลายใบโครงสร้างแข็งแรงและเบรกแบตเตอรี่ทนทานปลอดภัยสูง โดยรวมแล้ว BYD Seal ศูนย์เจ็ด DM-i ปี สองพันยี่สิบหก คือ Plug-in Hybrid ที่ไม่ต้องเลือกข้าง ดีไซน์สวยห้องโดยสารกว้างเทคแน่นราคาเป็นมิตรประหยัดสุดๆ และสมรรถนะสนุกไม่ว่าจะวิ่งไฟฟ้าในเมืองหรือไฮบริดทางไกล คันนี้ตอบโจทย์ทุกด้านถ้ากำลังมองหาเซดานสมัยใหม่ประหยัดและแรงเกินราคา Seal ศูนย์เจ็ด DM-i ต้องดูจริงจัง ถ้าชอบรีวิวเจาะลึกนี้กดไลค์กดติดตามคาลุกเพื่อรีวิวรถ อี วี Hybrid และอัปเดตใหม่ๆแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคิดยังไงกับเทคไฮบริดของ BYD จะเลือกแบตยาวไกลสุดไหม ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้า